โอเคทุกคนขอแชร์หน้าจอหน่อย รอแป๊บนึงทุกคน รอแป๊บนะ โอเค เราเตรียมขึ้นแล้วแหละอืมมันต้องขึ้นแล้วแหละทุกคน โอเคมา นี่คือ ขอ มาทุกคน หลังจากที่ผม เสียเวลา ไม่ไม่หยุดตั้งนานอ่ะ มา เล่นแมปไม่ดีกว่า อ่า มันนะทุกคน โอเค โอเค เริ่มเลย หลังจากที่ผมแก้เนี่ย มันคือ ที่แรกอ่ะ พอมาคอมผมเป็นอะไรมันก็ กดไม่ได้ทุกคน กดไม่ได้จริงๆมานี่ก็ รอแป๊บนะ ผมน่าต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเมาส์เพราะว่า ก็ โอเค ปกตินะ โอเค นี่คือคือผมฟาร์มอยู่นั้นเลย ตีมก็น่าจะขึ้นแล้วแหละเพราะว่า ตีมขึ้น ต้องกดแชร์หน้าจอนะ ปรับหน้าจอก่อนนะ ไม่ว่าจะตีมขึ้นไหม โอเคทุกคน stream ก็น่าจะขึ้นขึ้นแล้วแหละโอเคขึ้นแล้ว ถ้ามันจะอืม นึกว่ามันจะไม่ขึ้นไงเพราะว่า โอเคตายเรียบร้อย เกือบตาย เกือบละ นี่ คือผมฟาร์มไปเรื่อยๆกันนะทุกคน เนี่ย โอเคตีไม่น่าขึ้นแล้วแหละ เมาส์หลอน เป็นไรมันนะเมาส์ ก็มันมัน แล้วมันดีเลย์ไง ใช่ไหม อันนี้โง่ไต่กัน โอเค เนี่ย แต่พวกที่แบบเอาคำดีนะ นิดนึงขอยืนแบบเท่ๆกับคนที่ไม่มีคอมอ่ะผมว่า คือคอมอ่ะ คือผมบอกบอกข้อดี กันนั้นทุกคนก็คือ มันสามารถนี่ได้ด้วย คือทั้งชาร์จเล่นก็ได้อ่ะอืม แล้วทีนี้ทุกคน คือมือถือมันต้องชาร์จแบต ชาร์จแบตบ่อยๆใช่ใช่ปะล่ะ แล้วเป็นพวกไอ เออแหละ พวกพวกนั่นแหละทุกคน ก็คือผมหมายถึงถึงมือถือนะ คือเอาว่าคือแบบอืม ที่ผมมา stream นะทุกคน คือผมฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ไม่รู้ว่าเป็นแบบ มีผู้ติดกงติดเกียนเปล่าไง ทำไมก่อน ต้อง ปรับเรื่องเสียงหน่อย เอาเอ้ยเดี๋ยวจะ เกือบ โอ้ ทุกคนดูดิ มาปรับเรื่องเสียงสักหน่อย โอเคทุกคนประมาณนี้ น่าจะได้แล้วแหละทุกคน โอเคเรียบร้อย อืม เล่นง่ายนะเกมเนี้ย ไปผมฟาร์มไปเรื่อยๆ โอเคเรียบร้อย ทำแบบทำแบบนี้นะทุกคน คือฟาร์มไปเรื่อยๆ อ่ะไอ้นี่ เกินไป โอเคเรียบร้อย เราเปิดมาว่า โอเคเรียบร้อย อ่ะ ไอ อืมถอยกันเลย เพราะว่าแบบ เพราะจุกไง ให้มาฟันแม่งอีกที เนี่ยประมาณนี้ เอาไอ้นี้ก็มาแจม สวัสดีครับก็มาดีครับ โอเค ลบหนึ่ง โอเคเรียบร้อยครับ ก็เป็น ที่ไหนนะ ประมาณนี้ทุกคน เห็น ง่ายๆเลย ซิมซิมเกมเกมระบอกนะทุกคน เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยว อืมหืม เกือบจะไม่รอด โอเค stream ขึ้นนะ ผมเช็คเช็คเรียบร้อย แต่ทุกคนต้องต้องฟังเสียงเสียงคีย์บอร์ดผมด้วย แต่ ให้โฟกัสตรงตอนที่ผมผมเล่นนะ ไม่ได้ไม่ได้ให้โฟกัสตรงตรงตัวผมนะทุกคน เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ โอเคเรียบร้อย ฟาร์มไปอย่างเงี้ยทุกคน ห้าหมื่นสาม ท่านไหนที่สอบอยู่ก็เป็นกำลังใจให้นะทุกคน เด็ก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 น้องๆหนูๆ ทั้งหลายอ่ะ ผมผมก็ไม่ต่างกันหรอก แต่ผมก็ stream เกมนี่แหละทุกคน เอาดิ เอาเฮ้ยชิบหาย โอเคเกือบแล้วเกือบแล้ว โอเคเรียบร้อย โอเค โอเคเรียบร้อยทุกคน มาหมัดเหรอครับหมัดเหรอครับ หมัดเหรอครับ โอเคเรียบร้อย เมาส์ล็อก เมาส์จะล็อกขอร้อง โอ้โหทุกคนดูดู อ๋ออันนี้ไม่เล่นที่เผลอ มาดิ โอเคทุกคนเรียบร้อย คือผมฟาร์มไปเรื่อยๆนะ แต่เหมือนจะมีคนมาแจม คนหรือ เอ ไอ หรือบอท ฟาร์มเวลก่อนแล้วกันทุกคน เปิดเมาส์อ่ะ ไม่งั้นไม่ไหวนะเพราะว่าโอ้โหแม่ง มันมีตั้งสองตัว คือผมก็พูดไม่ค่อยเก่งนะเนี่ย จริงๆอันนี้คือผมเป็นบ่อยมากทุกคน โอเคเรียบร้อยครับ ภาพก็ชัดนะเพราะว่า ภาพต้องชัดแหละ อืม อืมไอ เอ ไอ นี่ มาดิสวย โอเคผมเกือบตาย ใส่หน้าแม่งเลยทุกคนเอาเด เอาไอ้นี่ไอ้นี่ เอาดิเอาดิ โอเคทุกคน บอดตายเรียบร้อย เดี๋ยวนะก่อนนะ ผมไปช่วยเขาฟาร์มหน่อย โอเค เก็บไปสองตัว ใครเม้นมายังเนี่ย ยังน่า น่าจะยังนะเพราะว่า โอเคทุกคน มา เอาดิ โอ้โห หมัดก็ได้ไหม โอเคเรียบร้อย เราจังหวะนี้อยู่พอดี อ่าดี โอเคเรียบร้อย คือ ปัญหาก็คือมันบาง คือบางทีอะทุกคน ปัญหามันมันมันก็มีอยู่เหมือนเช่นกันนะเพราะว่า ไม่เช่นปัญหาเนี่ย เหมือนตอนแรกอะทุกคน นั่นแหละ คือมัน กว่ากว่าจะ กว่าจะ กว่ากว่ามันจะขึ้นอ่ะดูดิทุกคน กดไปก่อนนะ โอ้โห โอเค เมาส์ก็ล็อกล็อก เมาส์ล็อกดี อือหือ ล็อกได้ล็อกล็อกดีนะ แล้วเขาจะมาอะไรเนี่ย ฟาร์มของอยู่ดีเอา อืม โอเคร้อย นี่นะ ดูว่า ฟิล์มขึ้นหรือเปล่า ขอเช็คก่อนขอเช็คก่อน ผมเพิ่งเช็ค โอเคนะยังยังไม่มีนะทุกคน อ่ะ ต่อต่อ ยังไม่มีคอมเมนต์เลยอ่ะ ยัง นะ เฮ้ยกดผิด ลืม ลืมกดเปิดเมาส์อ่ะแต่เมาส์หลอนด้วย อือหือ โอเคเรียบร้อยนะครับ หมด เวลห้าสิบแปดแล้ว ต่างนิดเดียว ให้ทำ ผมให้ทุกคนดูตรงหลอดไอ้หลอดม่วงนะหลอดได้ไม่เต็มอ่ะ โอเคเรียบร้อย โอเคเรียบร้อย อือหือ แล้วอยู่ แล้วอยู่หก หกพันกว่า ฟาร์มไม่ว่าตัน ตัน ฟาร์มตัน ได้ เหี้ย ฟาร์มจะตันได้ ฟาร์มจะตันได้นะทุกคน ถ้า คนคนคนโลกหนึ่งอ่ะอืม โอเค เรียบร้อย ลงช่องอยู่นะ โอเคเรียบร้อยครับ อือหือเอาดิ โอเคทุกคน หมดตี้ เอาเป็นว่าขอตัวลาไปก่อน แล้วฝากกดไลค์และ และกดติดตาม กัน ไลค์แล้วก็กดติดตามให้ให้ให้ผมด้วยให้ผม ให้ ให้ผมด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวครับ นะทุกคน ที่สุดการ